สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์บันทึกหน้าสี่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่สิบเก้าเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้เขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าแซมซาย เริ่มต้นอย่างนี้นะครับไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด ต้องถือว่าเดินเกมพลาดอย่างแรงครับสำหรับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับที่ไปยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยหาว่านโยบายกัญชาเสรีเนี่ยเข้าข่ายว่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมายตามพรบ ว่าด้วยพรรคการเมืองพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ นายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยในหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ตอบกลับบอกว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคงจะยัง ไม่มีภาวะผู้นำสักเท่าไหร่ ตอนนี้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วเนี่ยต้องทำตัวให้เป็นหัวหน้าพรรคสิครับ เอาละครับแม้ว่านายแพทย์ชลน่านจะกลับลำบอกว่าจะให้ฝ่ายกฎหมายดูหลักฐาน ว่าพอจะยุบได้หรือไม่เนี่ยแต่มันก็สะท้อนนะครับถึงวิธีการที่คิดจะเอาชนะกันทางการเมืองโดยที่ไม่ได้ยึดหลักการประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเลย ทั้งๆที่พวกตัวเองเนี่ยก็เคยโอดครวญว่าเจ็บปวดจากการถูกยุบพรรคมาแล้วนะครับ แต่กลับไปใช้กฎหมายเดียวกันนี้แหละครับไปเล่นงานคนอื่นเขาเพราะเห็นว่านโยบายกัญชาเสรีเนี่ยมันมีผลกระทบต่อสังคมกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะช่วงสุญญากาศแบบนี้ ก็ต้องสู้กันตามกระบวนการรัฐสภานั่นแหละครับซึ่งแพทย์ทั่วประเทศเนี่ยก็เห็นตรงกันว่ากัญชาเสรีเนี่ยกำลังจะเป็นภัยคุกคามระบบสาธารณสุข ก็ควรจะมีการเสนอมาตรการในการควบคุมยังไงก็ว่ากันไปสิครับแต่นี่กลับจะไปยื่นยุบพรรคซะอย่างนั้นแหละครับ บันทึกต่อมานะครับเช่นเดียวกับกรณีที่นายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลในนามของกลุ่มศักดินาเสื้อแดงต่อต้านเผด็จการเนี่ย บุกเข้าไปต่อยนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยในขณะที่นายศรีสุวรรณกำลังยื่นหนังสือที่บก.ปอท.เพื่อให้เอาผิดกับเดี่ยวสิบสามโน้ตอุดมแต้พานิช โดยระบุว่ามีการใช้ถ้อยคำ บางคำพูด อาจมีลักษณะส่งเสริมให้บุคคลร่วมชุมนุมสาธารณะที่ผิดกฎหมาย นายวีรวิทย์คนก่อเหตุเนี่ยก็อ้างว่าอยากจะให้เห็นว่าคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยทุกคนต้องยอมรับความเห็นต่าง นี่เป็นคำพูดของนายวีรวิทย์แต่นายวีรวิทย์เองเนี่ยกลับไม่เคารพความเห็นต่างของนายศรีสุวรรณแล้วก็ไปใช้กำลังใช้ความรุนแรงตัดสินปัญหายิ่งกว่าเผด็จการอีกนะครับยิ่งไปกว่านั้นครับนางอมรรัตน์ โชคประมิตรกุลซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงแต่กลับโพสต์เลขบัญชีรับบริจาคของนายวรวิทย์อันนี้ก็ยิ่งเท่ากับสนับสนุนส่งเสริมคนทำผิดกฎหมายนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับนายศรีสุวรรณร้องเรียนหลายเรื่องก็เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะแล้วศาลก็ตัดสินเป็นมาตรฐานของสังคมในหลายๆกรณีด้วยกันนะครับแต่บางทีก็ไปร้องเรียนเรื่องหยุมหยิมเกินไปนะครับก็เลยกลายเป็นนักร้องผิดคีย์ซึ่งถ้าหากว่าปรับวิธีการบ้างเนี่ยอาจจะเกิดประโยชน์กับสังคมมากกว่านี้ก็ได้นะครับ บันทึกต่อมาครับต้องถามว่าเอายังไงกันแน่ หลังจากที่นายพรชัยอินสุขสสพิจิตรเขตหนึ่งพรรคเศรษฐกิจไทยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาเนี่ย จะไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยแน่นอนเนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการหารือการรวบรวมเอกสารต่างๆเพื่อเตรียมย้ายเข้าไปอยู่กับพรรคเพื่อไทย ส่วนสาเหตุที่ย้ายนั้นก็เนื่องจากว่าเป็นพรรคเล็กนะครับมีสสแค่สิบกว่าคนเท่านั้นเอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสกลับออกมาปฏิเสธบอกว่านายพรชัยเนี่ยไม่ได้เป็นการให้สัมภาษณ์ แต่เป็นการไปนั่งคุยกับนักข่าวที่สนิทสนมกันมีการปรับทุกข์บอกเล่าเรื่องราวในอนาคตทางการเมืองให้ฟังว่าจะเอายังไง เราไม่เคยระบุว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนและเราจะไปที่ไหนมีเพียงการคาดเดาของสื่อมวลชนแค่นั้นเอง นี่แหละครับเอาละครับแม้ว่าตามกระแสข่าวเนี่ยจะมีดีลลับกับคนแดนไกลอย่างทักษิณชินวัตรไปแล้วก็ตาม แต่ก็มีบางกลุ่มในเพื่อไทยเนี่ยเขาตั้งเป้าที่จะคัดค้านกันอยู่นะครับคือเกรงว่ามันจะติดภาพลักษณ์ด้านลบซะมากกว่าแล้วก็จะทำให้แลนด์สไลด์เนี่ยมันไปไม่ถึงเป้าหมาย นี่แหละครับอาการคลุมเครือแบบนี้ย่อมไม่เป็นผลดีกับร้อยเอกธรรมนัสแน่ๆนะครับถ้าหากว่าจะเข้าสังกัดเพื่อไทยก็ต้องเอาให้ชัดหรือถ้าหากว่ามีทางเลือกอื่นก็ต้องรีบตัดสินใจนะครับเพราะว่าตอนนี้แกนนำเศรษฐกิจไทยทุกคนเนี่ยก็รอความชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับ บันทึกต่อมาครับ ควันหลงจากเหตุการณ์กราดยิงสามสิบเจ็ดศพที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยนะครับปรากฏว่าหน่วยงานและก็องค์กรต่างๆต่างก็ถอดบทเรียนเสนอมาตรการกันสารพัดเลย พรรคเพื่อไทยก็ตอกย้ำครับว่าพร้อมที่จะทำสงครามยาเสพติดนะครับแต่อ้างว่าไม่มีการฆ่าตัดตอนครับทั้งๆที่มันเป็นตราบาปของตัวเองในยุคฆ่าตัดตอน สองพันห้าร้อย ศพ ในขณะที่ครม.ก็เห็นชอบกับมาตรการและก็กำหนดหน่วยงานรับผิดชอบหลักในการแก้ไขปัญหาอาวุธปืนและยาเสพติดโดยมีมาตรการระยะเร่งด่วนสำคัญสำคัญอยู่สี่มาตรการด้วยกันนะครับทั้งมาตรการที่เกี่ยวกับอาวุธปืนการป้องกันและการปราบปรามยาเสพติด การบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดและก็การแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตนะครับรวมทั้งให้มีการดำเนินการอย่างเร่งด่วนภายในเวลาสามเดือนนี้แหละครับ ซึ่งก็เป็นการแก้ปัญหาแบบระบบราชการของไทยเราไม่ได้มีวิสัยทัศน์ใหม่ๆเพราะว่าตราบใดก็ตามที่เจ้าหน้าที่รัฐ ยังรับส่วยจากธุรกิจสีเทาอยู่ ยาเสพติดก็จะทะลักเข้ามาไม่มีวันหมดสิ้นแหละครับ เมื่อยาเสพติดระบาดเนี่ยปัญหาอาชญากรรมมันก็จะเพิ่มขึ้น สังคมมันก็จะขาดความปลอดภัย ประชาชนก็ต้องพึ่งตนเองด้วยการมีอาวุธปืนเอาไว้ป้องกันตนเอง แล้วมันก็กลายเป็นงูกินหางแบบนี้แหละครับ เป็นงูกินหางที่ยังแก้ไม่ตรงจุดสักทีหนึ่งนะครับ